จ้าพี่น้องมื้อนี้จ้าพี่น้องหอยนานึ่งจ้ะหอยนานึ่งไม่ว่าจะนึ่งแบบจิ้มกับแจ่วจ้ะพี่น้อง ตามกระดาษ <laughs> หอยนานึ่งจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บแม่สิพากิน หอยนาจ้ะพี่น้องจ้ะหอยนาจิ้มน้ำจิ้มจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้องจ้าว่าสิตำนั่นแหละก็เลยขี้คร้านตำก็เลยกินจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า ว่าเห็นหอยนาจ้ะ ว่าแบบนึ่งแบบก็ย้านบ่สุกอะนึ่งสุกจนแบบเนี่ย เลยแบบก็ได้แฟบลงหลาย <laughs> มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า จิ้มน้ำจิ้มเลยจ้ะ เลย แซ่บจ้ะ ถั่ว มีผักกาดนำพี่น้อง ผักกาดขาวก็ บวบงูจ้ะ หวานๆเลยจ้ะพี่น้อง มันก็ออกง่ายค่ะแต่มะนาวเรากิน นี่ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ แซ่บๆเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้อง ใบมะกรูดนำจ้ะ หอมดี แซ่บพี่น้อง คืออยากกินโดนแล้วล่ะแต่ว่า บ่มีจ้ะ เพิ่งเห็นวันนี้ไปตลาดเพิ่งเห็นจ้ะ ทั้งหมดนี่พี่น้องบ่แพงเลย60 บาท ลูกพลับจ้ะ ลูกพลับก็หน่วยละ10 บาทบ่รู้ว่าสิหวานบ่เดี๋ยวค่อยปอกกิน มาเด้อจ้า ยังไม่ว่าแซ่บ ดัง <laughs> ขอโทษขออภัยให้มันดัง หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันมาจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ตะไคร้จ้ะพี่น้อง ใบโหระพา หอมแซ่บจ้ะ แซ่บหอม เห็นบักถั่วมันจะตำแซ่บ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นบักถั่วอิหยังมื้อนี้ มาจ้ะพี่น้องจิ้มเอาจิ้มเอา <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าแถมมาให้นำหอยจ้ะ เราบ่ต้องเฮ็ดเองเพิ่นแถมมาให้ แซ่บพี่น้องบ่ค่อยเหนียวเดะ เหนียวกรุบๆๆๆ มาเด้อพี่น้องมากินแม่วา แซ่บจ้ะ บักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้อง มีไข่นำ ไข่เหลืองๆอะ บวบงูก็หวานๆจ้ะ
กินอะไรเนี่ย
นึ่ง ลูกบ่กินนำ เพิ่นกินข้าวมาแล้วพี่น้อง ถั่วหวานๆจ้ะ อันนี้มันสิขมนิดนึง เอาออก มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆจ้ะ จิ้มเอาจิ้มเอา น้ำจิ้มก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เผ็ด ก็กินต้องโดนจ้ะพี่น้องนี่กินสมใจอะจ้ะ กินสะใจเลย อ้าวมันคือไปสอดแบบนี้เนาะ อ้าว เหลือแต่หน่วยน้อยเลยพี่น้องจ้ะ หมดแล้ว เผ็ด ไว้ว่าไปปอกกินทีหลังจ้ะพี่น้องเพราะว่าเวลาหลายจ้ะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชมจ้ามื้อนี้แซ่บคักจ้ะพี่น้องหอยนาต้ม หอยนานึ่งจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดจ้ะพี่น้องจ้า
จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดบอกว่าน้ำพริกเหรอ น้ำจิ้มซีฟู้ด ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะค่ะไปรับชมพี่น้องมื้อนี้แม่วาไปก่อนจ้าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงจ้าเฮงๆรวยๆปังๆจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า